งานวันเกิด
เป็ดแล้วป่ะ ใครล่ะ
งานวันเกิดของคุณพี่นาคนสวยนะคะ นี่ค่ะ สมาชิกมาเยอะมากโต๊ะยาวเหมาร้านจัดเลย
เหมาร้านแขกมาเยอะแยะเดี๋ยวผมจะไปออกไปไหว้เลยเร็วไปรับซอง
อันนี้แผนกต้อนรับแขกค่ะ งานวันเกิดนะคะ
ไม่ได้ตั้งใจมาเลย
จัดงาน
บ้านๆไปกับครึ่งชั่วโมง
นี่นะบ้านๆโอ้โหนมเป็นนมดูนี่ค่ะคน สวยๆทุกคนมีแต่คนสวยๆนะคะ
คนไม่สวยแล้วไม่ให้มางานนี้นะคะโกรธ
อันนี้อาหารอาหารเต็มโต๊ะเลย แล้วก็มีไวน์นะคะ จัดใหญ่มากค่ะยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างนะคะ อันนี้ค่ะเจ้าของวันเกิดสวยสวยวันนี้มงลงด้วยนะคะ
หอยเตอร์มาเซ็กติกยาเลย
เออตอนนี้อายุเท่าไหร่ แล้วก็ไม่ไม่ไม่ชนแก้ว ในแก้วพี่
เอาชวนอยู่แล้ว
อ่าโพสโพสโพส โพสโพสมงลงค่ะทุกคน มงลงสามมงแล้ว
หอยเตอร์เซ็กติกยา
อันนี้ อันนี้หน้าสวนทางกับอายุมาก อันนี้ต้องแบบว่าสามสิบเนาะ ฮะ เอาลงอีก ได้ยัง อุ้ยสวยทุกคนค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ มีผลไม้นะคะ แล้วก็หลายอย่าง อาหารเยอะมาก ของสดค่ะ บอไซวันนี้มันวันหยุดคนวันหยุด แต่วันนี้ครอบครัว ก็เอาวันที่มันกินง่ายๆนี่ค่ะตรงนี้จะเป็นผัก แต่ร้านนี้อาหารเขาอลังการ คุณคุณ
Happybirthday ค่ะไทยเซ็กซี่
งานใครคะวันนี้งานใคร
งานพี่นา
คนนี้เป็นคนแย่งซีนทุกงานเลย
มา
เนี่ยเจ้าของงาน
มาแล้ว
สวยทุกคนค่ะมงลงอีกแล้ว ถ้าถ้ากล้องเมื่อกี้นี้ไม่ชัดเลย ใช่ เห็นไหมอันนี้ไม่ชัด
โอ้ยได้ได้อยู่ พี่นาขึ้นโต๊ะเสร็จขึ้นโต๊ะ พี่นาก็ลอยอยู่บนบนนั้นก็ได้ลอยขึ้นไป พี่นาขึ้นมาบนโต๊ะ สวยแล้วสวยแล้ว
ได้แล้ว ค่ะสวยค่ะคนดูนี่ดูเค้กวันเกิดค่ะเป็นรูปเจ้าของวันเกิดนะคะรูปสวย
อันนี้สำหรับพี่มารยาค่ะ
สวยทุกดอกเลยแล้วอันนี้ของใครอ่ะสวย
อันนี้จากพี่ยุ จากพี่ยุค่ะ
นี่ พี่นาวันนี้แรงเลยนะสี
อันนี้ของพี่ของ
กุหลาบ
ขาวไม่มีสีอื่นเลย
พี่นานะคะ พี่นา
นั้นเจ้าของงานอยู่ตรงโน้นค่ะ
อ๋อเราเราไม่อยากจะพูดเลยนะคะ ว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้ค่ะ
เอาอันนี้อายุมันทรยศ มันทรยศหน้าตาอายุอ่ะอย่าไปอย่าไปพูดถึงมัน ความไป
เอ้ยความได้ก็ยังเหมือนเดิม
เนี่ยนี่ถ่ายมาพอดีเลยพี่นา
เอา พี่นาโคคิด ย้อน
แอบ
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
แล้วเค้กก็เป็นสีขาวด้วย
นี่หน้ากับอายุสวนทางกันมาก
ถึงจะทำยังไงก็เหมือนเดิมค่ะดูดิ
เออใช่ไม่มีทางแก้แล้ว อันนี้หมายถึงว่าเราเราไม่สามารถจะจะโกหกใครได้
ผ้าที่ครั้งที่แล้วก็เอามาแล้วจัดไปแล้วลูกฉันลูกที่ลูกผัวอีนั่นบอกสั่งผ้ามาเอาใหม่ มันเกิดแล้วหนูอีนี่อีนี่ก็ตัดปากคอย นี่แบกกลับบ้านไปทิ้ง
ทุกคนดูเขาเปลี่ยนหน้าเค้กแล้ว กลายเป็นหน้าผลไม้ก็สวยอยู่นะ
สวยมั้ย
มีมีมีวุ้นมีผลไม้แล้วก็มี
Aber schwer muss festhalten, ne?
แล้วอันนี้ของใคร อันนี้ของใคร วันเกิดใครบ้าง
ไม่รู้
วันเกิดใคร
พี่นาหรือไปจัดที่พริกไทย
ได้ได้ตอนนี้ถ่ายเนี่ยค่ะ
ถ่ายอย่างเดียวไปจัดพริกไทย
ได้
อันนี้ของใครพี่เค้กใคร
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเป่าให้น้องนุชเขาก็กัน
อ๋อวันเกิดเขาเหมือนกัน
เออวันเกิดวันที่สองพี่นา
จัด
ช่วยช่วยพูดแทนพี่นาด้วยนะเพราะพี่นาพูดโอเคนะ
มีสองคนค่ะมีเจ้าภาพงานวันเกิดสองคนนะคะ
อ๋อแม่พี่นา
ไปพริกไทยนี่เปิด
พี่นาเชิญเขามาแล้วก็ซื้อให้เขา
นี่กินนี่กินอาหารไทย
แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาจุดไหมอันนี้จุดบอกว่า
ไม่ต้อง ตั้งโต๊ะนั่นแหละพี่
เอาเดี๋ยวเอาอย่างไรมา
มาค่ะ เอาที่
เอาเลยจุดพลุยิงประทัดเอา
เอาที่สบายใจ
เออก็จุดตรงนั้นแหละ
สรุปแล้ว
เป่าเป่าไป
อุ้ยระวังหล่นนะ
วางหล่นระวังผมด้วย
เคลียร์พื้นที่
พี่นาลูกทีม
เอาวางวาง
เคลียร์พื้นที่
พี่นาวางพี่นา
ตายแล้วเอาแล้ว
รู้สึกว่า
พี่นาต้องถือถ้าอยากถ่ายรูปวางไม่สวย
เหรอ
หนักไหมล่ะ
หนักเลยสามโล
วางค่ะวาง
วางเลยวางก่อน วางก่อนวางก่อน
วันนั้นถือกลับบ้านปวดแขนเลย
วาง
เอาไปไหนสอง
เออก็นั่งนั่งเป่าอะไรนะ
ที่จะเป่าตอนนี้เลยเหรอ
อ๋อก็นี่ไงเนี่ย
นี่ใครถ่ายวิดีโอเลยเอาเร็วมีเปิดกระบังลมเป่าเซตตั้งสองอันเอาเร็วพี่นายมาเปิดกระบังลม
เปิดแบบไหนล่ะ
นี่นะคะ เอาพี่นาอธิษฐานนะคะ เพราะว่ามันจะในนี่นะคะ
นี่ไงนี่ยังไม่จุดเลยนี่จุดพลุเข้าตาเลย
อุ้ยอันนี้สวยดีอ่ะ
เอาเลยถ่ายยัง
นั่นน่ะไฟอะ
เอาเลย
โอ้ย Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday.
กูลองพูดทางน้องก่อน
Happy birthday to you. Happy birthday to
หลับตาด้วยนะ
you. Happy birthday, dear my friend. Happy birthday to you.
เป่าเลยนี่ไปต่ออีกงานหนึ่งเดี๋ยวไปเป่าแปดอยู่อายุร้อยแปดสิบจะเป่า
ขอให้อายุยืน หมื่นหมื่นปี
อันอันนี้ยังไม่ต้องตัด อันนี้ตัดก่อน
ผัวที่ดีที่สุดคือผัวใหม่ค่ะ
ไปต่อได้ นานๆได้ออก
อุ้ยที่เนี่ยก็เป็นโรงครัวจัดมีทุกอย่าง
แล้วกันนานๆหน่อย นานๆค่อยเจอกัน
อ้อมนี่เขาไม่อยากจะออกกล้องเลยนะคนนี้น่ะ เป็นอะไรเนี่ย
ไม่สวยถ่ายรูปไม่สวยมาถ่ายรูปถ่ายรูปกันหน่อยเร็ว
ลงเลยลงเอาเอาแบบมันเอาแบบเดียววาง
อันนี้อันนี้
ไม่เอาผัวตังนี่
มงลงค่ะทุกค
เล็กยาเลยสมรสผัวก่อน
น ชี
นี่นี่พูดมาไทยแลนด์เป็นเกย์ไทยแลนด์จะพูดโซเฟียแล้วนะเนี่ย
หน้าบานอยู่คนเดียว
ครับพอหรือยัง
ค่ะวันนี้วันวันของเขาค่ะ วันนี้วันเกิดนะคะ
เต็มที่เลยค่ะ
โมสถาค่ะวันเกิด
อุ้ยแขกกำลังมาอีกแล้ว
ไม่อยากไปยุ่งกับเขานะปล่อยเขาไป
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ
โอ้มาแล้วมีแต่คนสวยๆสวยทุกคนเลยค่ะ
เออสวยทุกคนอาเซไฮ อเลซูซัมไอเท้าสัญญา
มือนะหัวหัวขาดหัวขาดเออได้ได้ได้
นี่ไม่เอากับเขาด้วยเหรอ
กินไปก่อนพี่กินกินกิน
นี่ไงแขกมาสุดท้ายกินเคีย
พี่ด้วยนี่ไง
เฮ้ย ต่อ ทั่วทั่วเลย
เจ้าแขกเยอะก็มา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เรามาวันเกิดพี่สาวนะคะ
แหมทำตัวไม่รู้ว่าหกสิบร้อยยี่สิบแล้วทุกอันมันร้อยแปด
ครบรอบหกสิบปีนะคะหกสิบปีไม่ใช่ปัญหาค่ะ หน้าตายังปิ๊งอยู่นะคะ หน้าตายังสวยอยู่ค่ะ ใครเอ่ยหกสิบใครเอ่ยหกสิบใครเอ่ยหกสิบ
ใช่เลยหกสิบ
เอ้ยอืมเล็กอร่อยมากค่ะ
อาหารก็อร่อยอร่อยค่ะ อาหารอร่อยมาก หอยตัวใหญ่ใหญ่ค่ะ ตรงนี้หอยใหญ่มาก
นายโคโคนัท
หอยใหญ่ทุกทุก
หอยตรงนี้ใหญ่ทุกหอยเลยค่ะ
หอยใหญ่
นี่ พักหน่อย
ใหญ่ทุกหอยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่หกสิบหรือยังคะ
นี่ถามห้ารอบนี่สามร้อยเลยนะ
หกสิบยังแจ๋วแจ๋วจะจะน่าจี
เออไปร้องเพลง
จะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุมากแล้ว หกสิบยังแจ๋ว แจ๋วจะจนหน้าจีบ เราต้องตามแล้ว โอแม่อายุควรตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาหยิกหยิก น้องอายุ น้องอายุสี่สิบห้าโอ้แม่ยังสวยโอ้ใครจะเชื่อว่าแม่บุญเหลือ อายุสี่สิบแล้ว สี่สิบยังเจ้า เจ้าเสียจนหน้าจีบ โอเคค่ะได้พี่ดาขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
กูนึกว่ากูนึกว่าเป็นไข้นะเนี่ยไปเหงื่อมันแตกว่าว่าว่า แต่
หกสิบยังแจ๋ว แจ๋วเสียจนหน้าจีบ
อันนั้นห้าสิบ
ไหนเออเราห้าสิบยิ่งสวยเลยขอบคุณค่ะ
เหมือนยอดรักก็ตายไปแล้ว
โอ้หน่อย
นี่
ช่วยลงหน่อย
เป็นที่
พี่พี่เล็ก
เพลงอะไรป่ะ
โอ้อันนี้ อันนี้ อันนี้แฟนฉันเองค่ะ อันนี้ ฮัลโหล
Happy birthday
ตังก็เชิญ ตังก็เชิญ ตังก็เชิญ
เออเดี๋ยวเต้นไม่ต้องหยุดนะหยุดจะตีทันที Hi everyone
แปดสิบยังแจ๋ว
เนี่ยตรงแก้วพี่หน้าพี่แก้ว
อัพโพสอีกรอบหนึ่งได้ไหม
นี่อ่ะ
เออเจ้าภาพมาเร็ว
มาเร็วเจ้าภาพมาเอาอีกรอบหนึ่งแล้วก็ถ่ายรูป
นู่นน่ะหน้า
เอาแก้วใคร
แก้วมือ
เอาแก้วพี่ไปไหน
พี่ดื่มแล้วเนี่ย
โอ้ ตุ้มโบ โพ
เราจะมาซุ้มนี้
งานเลิกแล้วแต่ว่าจะไปต่อกันนะคะคนจะไปต่อคาราโอเกะกันค่ะ
บ้ามันก็พูดกันไม่ได้มันเจ้าของ
ค่ะ กำลังเก็บข้าวเก็บของ จะไปต่อกัน
ไปเจไปคาราโอเกะนี่เนี่ยก็ไปอยู่แล้ว
ไปร้องคาราโอเกะ
<laughs>